ที่ค่ะวันนี้มาร้องเพลงเปิดงานต้นคริสต์มาสเป็นครั้งแรกด้วย
เรียกว่าต้อนรับเข้าเทศกาลแล้วเป็นไงบ้างเออ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ผิดเคยถูกเป็นเป็นฝันที่ไม่กล้าฝันเลยค่ะ เพราะว่าไม่คิดว่าต้นคริสต์มาสที่เราเห็นมาแต่ไหนแต่ไร
เออ
วันนี้เราเราได้เป็นคนร้องเพลงเปิดด้วย ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เออวันนี้รูปแบบโชว์เป็นไงครับความอลังการ
อลังการ อลังการมากแบบบอกไม่ถูก อลังการแบบร่างกายไม่ใช่ของเราแต่อุทิศให้กับช่วงเทศกาล
เออ
ก็ระยิบระยับตามตัว
เออดูได้จากชุดแล้วเนาะเบา
จริงๆ หนูมองไม่เห็นอะไรเลย ตรงพื้น คือไม่สามารถดูอะไรได้เลย
ๆเออ
ค่ะ
ต้องมาบอกว่าถ่ายรูปอะไรกันได้เนอะฝากงานนิดนึง
เออใครสนใจยังไง
สนใจ
ใครสนใจอยากอยากจะมาเที่ยวมา
ให้ฝากแฟนๆมาถ่ายรูป
อ
ร่วมอ่
กันไหม
๋อค่ะ
า
ก็จริงๆแล้วช่วงคริสต์มาสนะคะ เป็นช่วงเทศกาลที่แบบโบชอบแล้วก็อินมากๆ มันแบบมีความอบอุ่นนะคะ ก็แน่นอนว่าเราต้องมาเที่ยวกับคนที่เรารักเนาะ มีมีการแบบว่าตกแต่งประดับประดาที่สวยงามมากๆ อยากให้มากันเยอะๆนะคะเซ็นทรัลเอมบาสซีคือโบเองก็จะมานะคะ ถ้าใครแอบเจอกันก็ทักทายได้ค่ะ
โบโบกี้ครับขออนุญาตถามถึงเรื่องที่เพลงเราสื่ออารมณ์ถึงทำให้
ให้ไบร์ทร้อง
ไบร์ทต้องแบบว่าเสียน้ำตาเลย
อ๋อค่ะ ก็
เออรู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าทำให้ไบร์ทอินขนาดนั้น
รู้สึกตกใจมากค่ะที่ที่น้องแบบว่าร้องไห้แบบเห็นน้องแล้วสงสารน้องมากเลย
ตอนที่เราร้องอยู่เราเราได้เราได้แบบ eye contact แล้วเห็นขนาด
สื่อสารสื่อสารยังไงอะไร
จริงๆตอนนั้นไม่เห็นเลยค่ะ
เออ
เหมือนมาเห็นมาเห็นข่าวตอนหลัง
อ๋อเอาไม่เห็นในคลิปใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนั้นก็ตกใจมากมันน้องเป็นอะไรหรือเปล่าแบบทำไมเศร้าแล้วแบบรู้สึก เราก็รู้สึกดีที่ที่เพลงเราแบบไปถึงคนจริง ๆ แต่ว่าเราก็รู้สึกแย่ที่เราทำเขาร้องไห้หรือเปล่า
อ๋อ
ใช่แต่ว่าน้องบอกว่าไม่เป็นไรผมแอผมไม่มีอะไร
เราก็เลยรีบ direct ไปหาเขาเหรอครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ปกติก็มีเหมือนมีคุยกันบ้างอยู่แล้วใน direct อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเห็น เขาบอกว่ารู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่ค่ะก็เลยได้บอกเขาว่า ถ้าเจออะไรอยู่ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ แล้วก็สู้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วเราทราบสาเหตุที่แท้จริงหรือยังครับ
ทราบแล้วเปลี่ยน ทราบแล้วเปลี่ยนเลย
<laughs> คดีพลิกเหรอ
น้องบอกว่าผมไม่ได้เป็นอะไรครับ
เออผมแค่
ผมอินเพลงแบบแล้วก็ชอบเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างครับที่น้องรู้สึกแบบชื่นชอบแล้วก็ติดตามผลงานของเรา
โล่งใจค่ะ <laughs> โล่งใจมากๆที่ที่น้องแบบว่า
<chuckles>
อินเพลงมากๆ แล้วก็แล้วก็ไม่ไม่ได้มีเรื่องเศร้าในใจค่ะ
เขาบอกว่าเราน้องอะเขาก็ติดตามของเพลงของเกือบทุกเพลงเลยอะไรอย่างงี้
ผลงานของเราอะไร
เหรอคะ
อืม
ล่าสุดก็ก็แอบมีผลงานร่วมกันด้วย
ใช่ใช่ใช่นาง เอ้ยอ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือมีก่อนหน้านี้หรือว่ามีมีหลังจากที่ไอ้นี่เหรอครับแบบว่าที่ที่แบบว่าเขามาไอ้เนี่ยหรือว่าเคยแบบเขาติดต่อมาก่อนไอ้นี่ตั้งนานแล้ว
ตอบยากมาก รอติดตามเลยค่ะ <laughs> ตอบยากมากใช่ค่ะ
ทำไม อ๋อมันเป็นโปรเจกต์พิเศษเหรอ อืมสำหรับเรามีความสนิทสนมกับน้องขนาดไหนครับ
กับไบร์ทใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
จริง ๆ ก็เหมือนได้เจอน้องตามงานแล้วก็เหมือนน้องรู้จักกับนักดนตรีในวงอยู่ด้วยค่ะ
อืม
น้องแบบว่าเล่นกีตาร์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถามว่าสนิทไหมก็สนิทสนิทนะคะ
อืม ครับ
มองตรงมองตรง
มองตรง
ให้มองตรงให้มองตรง
แบบตอบมองตรง
อันนั้นตรงไปอันนั้นตรงเกิน
<laughs> อย่าตกใจ โอเคอ่ะต่อต่อ
แต่ก็ดีใจใช่ไหมที่แบบน้องชื่นชอบเพลงเราเกือบทุกเพลงเลยเนาะ
ดีใจดีใจมากๆเลยค่ะ แบบขอบคุณไบร์ทมากเลย
ครับน้องเขาเป็น เอฟ ซี เราแล้วแล้วเราเป็น เอฟ ซี เขาติดตามผลงานเขาบ้างไหม
แน่นอนค่ะ
นี่ตัวยงไหมครับ
ใช้ได้โอ้โห
ใช่ได้
ขอติดตามเงียบๆได้ไหมเนี่ย
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวรู้ตัวเดี๋ยวรู้ตัว
รู้กันหมด ใช่ แอบติดตามอยู่เงียบๆค่ะ
เออ
ครับ
ค่ะปีนี้ก็เป็นปีทองของเราเหมือนกันเนาะรับงานรัวๆมากๆเลยมันเป็นยังไงบ้างชีวิตเปลี่ยนยังไงบ้างคะ
ชีวิตเปลี่ยนไหม ชีวิตก็ว่างน้อยลงค่ะ ทำงานเยอะขึ้น สุขภาพแย่ลง
คิวมันแน่นขนาดไหนเอาจริงแบบต่อต่ออาทิตย์เนี่ยเจ็ดวันเนี่ยเราแน่นยังไง
เอ่อ คิวมันแน่นประมาณว่าอาทิตย์หนึ่งมีมีสิบวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เหมือนเหมือนอาทิตย์หนึ่งมีสิบวัน แต่จริงๆอาจจะแบบอาจจะไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าเหมือนเราเป็นคนแบบว่าชอบคิดงานตลอดเวลา แล้วก็เรา active ที่จะทำงานเหมือนเราเป็นคนบ้างานระดับหนึ่งค่ะ
ด้วยความที่เราเป็นนักร้องอ่ะเราเรากลัวเรื่องเขาเรียกว่าปัญหาสุขภาพปัญหาเสียงอะไรเงี้ยหลายคนจะต้องเจอเราคิดว่ามันจะไปกระทบไหม
จริงๆก็กระทบอยู่นะคะ เวลาที่กระทบทุกครั้งก็แฟนๆก็จะเห็นผลกระทบค่อนข้างชัดเลยอ่ะ ก็เราทำได้ก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อให้เตรียมพร้อมกับงานที่จะเกิดขึ้นอีกอะไรเงี้ยค่ะ ก็เพราะว่าเสียงของเราก็เหมือนเป็นเครื่องดนตรีด้วยเนาะ ใช่
ตอนนี้ก็สนุกกับงานเนาะแบบว่าเพลงก็แบบว่าแฟนๆตอบรับดีมาก
สนุกมากค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็แอบกระซิบว่าจะมีเพลงใหม่เดือนนี้ด้วยค่ะ เป็นเพลงเป็นแบบจริงจังมากๆค่ะ
เศร้ากว่าเดิม
เออ
เพลงนี้ไม่เศร้าเลยค่ะ เพลงนี้เป็นเปลี่ยนจากเศร้าเป็นแซ่บค่ะ
อ่า
เราจะได้เห็นเราได้เห็นเราเต้นด้วยเหรอ
ไม่แน่ใจเลย
อ่ะโชว์สักนิดนึงเรียกน้ำย่อย
มันจะมี signature ไหม signature signature
ชุดได้แล้วนะเอาเร็วๆได้ปะไม่ได้จะได้เห็นเมื่อไหร่ครับกับสิ่งที่มันเป็นการเปลี่ยนลุคของตัวเอง
อ่าใบ้ๆเลยนะคะ ประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ใบ้มากไปไหม
อันนี้ อันนี้เฉลยแล้วอันนี้เฉลย
เดือนนี้
ก็บอกเลยว่า
อันนี้เหมือนบอกแล้ว อันนี้เฉลยแล้ว
อ๋อค่ะ ค่ะ ก็นักร้องตัวย่อโบกี้ ไลอ้อนนะคะ
อ่า
จะจะแอบแบบปล่อยเพลงแอบแอบวันที่ ยี่สิบห้า เดือนเดือนนี้เดือน
พฤศจิก
พฤศจิกายน
พฤศจิกายนค่ะ
า
เออ
ก็อาจจะอาจจะแอบไปฟังได้เลยค่ะ
อ่า
อ๋อ
<laughs> ได้ค่ะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ได้ได้เห็นอีกลุคนึงของเราเนาะ
เป็น เป็นอีกแนวหนึ่งเนาะ
เป็นแนวที่ในชีวิตนี้ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นค่ะ
อ่า
ประมาณว่าเพลงทำคนเศร้ามาเยอะแล้ว
เออคราวนี้จะมาเปลี่ยนเป็นโบกี้ขาแดน
ทีเนี้ย จะ ไม่บอกดีกว่า
<laughs> ไม่ได้
ยังแต่งเองทำเองเหมือน
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
เดิม
แต่งเองทำเองเหมือนเดิม
ตื่นเต้นไหมกับการที่เราจะมาเปลี่ยนแนวเพลงที่เป็นแฟนฟัง
ตื่นเต้นมากค่ะ เชื่อว่าค่ายก็ตื่นเต้นด้วยค่ะ
เหมือนแบบว่าเป็นการลองเออ
ลุ้นลุ้นผลใช่ไหม
ค่ายได้ฟังหรือยังเพลงนี้
เพราะว่า ว้าย
ค่ายได้ฟังหรือยัง
จริงๆจริงๆเรียกได้ว่าค่ายไม่เคยได้ฟังเลย เพิ่งจะได้ฟังตอนที่เป็น master แล้วซึ่ง
ก็คือเดี๋ยวไปรอเซอร์ไพรส์
ใช่ค่ะ เขาก็เรียกว่าเซอร์ไพรส์ระดับหนึ่งเหมือนกัน ใช่
แต่ว่าก็แอบลุ้นว่าแฟนๆจะแบบว่า feedback กลับมายังไงเพราะแต่ละเพลงของเรามันแบบว่าดีมาตลอด
กระแสตอบรับดี
อันนี้ลุ้นที่สุดแล้วว่าแฟนๆจะจะรู้สึกยังไง เพราะว่าเพลงที่ผ่านมามีความเศร้ามีความนุ่มมีความเจ็บแบบนวลๆนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันแสบมากค่ะ
อ่า
อีกนิดนึงก่อนหน้านี้เหมือนเห็นบอกว่าโพสต์ ทวีตด้วยเหรอว่าตื่นมาแล้วโสดเลยมันคืออะไรอ่ะ
ฮะ
คอนเทนต์หรอ
อ๋อ
หรือมันเป็นเนื้อเพลงหรือยังไงหรือ
อ๋อ
หรือว่าใบ้เพลงใหม่
เอ่อ ต้องพูดความจริงเหรอคะ
แล้วแต่หนูแล้วแต่หนู
เอาเอาที่หนูสะดวก
ยังไม่พูดแล้วกัน
อ่า
มีมันมีความจริงอยู่แต่ว่าอยู่ที่ว่าความจริงอยู่ที่ไหน แล้ววันนี้โบเลือกที่จะเก็บความจริงไว้ก่อน
อ่า
ใช่
โบกี้เขามีส
รู้พร้อมกันยี่สิบห้าหรือเปล่า
อะไรนะคะ
หรือว่าเราต้องมารู้พร้อมกันยี่สิบห้าพฤศจิกาหรือเปล่า
ไม่รู้ เอาพี่หนูโกหกไม่เป็นนะ
เออ
ถามอะไรหนูก็ตอบ อาจจะดูไม่ดีต่อภาพลักษณ์บ้าง อันนี้เป็นเพราะทำตัวเอง
อ่า
เป็นคนเก็บความลับไม่อยู่
ใช่ค่ะ อย่าถามเยอะอย่าถามเยอะเดี๋ยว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 มา
งั้นแสดงว่าเราถามไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะหลุด
ใช่ หลังจากนั้นไม่ต้องถามจากความลับหลุด
ใช
โอเค่ครับมีอะไรต่อไหม
โอเคเนาะ
อันนั้นฝากสักนิดนึงให้แฟนๆได้ติดตามกับเพลง ที่จะเกิดขึ้น เอาฝากไม่ได้เหรอ
เพลงอะไรนะ
ผู้จัดการหันไปบอกไม่ดี
พูดจะบอก
อ๋อแต่ ยังไม่ต้องบอกชื่อเพลงใช่ปะ
ผู้จัดการบอกไม่ดี
ยังยังยังหลุดจะหมดแล้วลูก
โอเค
ไม่ไม่ไม่แค่บอกว่า
มันหลุดออกมาหมดแล้ว
แค่บอกให้เขาว่าติดตามว่า
ไลฟ์แล้วนะ
น้ำแล้วฟัง
จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกับเขาแค่นั้น
เออวันวันอะไรไปรอติดตามอะไรอย่างงี้ดีกว่าเนาะ
เอ อ
โอเคค่ะ
เพราะที่เหลือมันจะหมดแล้ว
จริง
ใช่
พี่พวกพี่ถามกันหนูก็ตอบหมดหรอก
<laughs>
ไม่รู้จะเก็บอะไรอ่ะ
เออ
โอเคค่ะ
อาฝากแล้วกันเนาะ
ก็ฝากติดตามเพลงใหม่ของโบนะคะ ปล่อยเดือนนี้ประมาณวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เลือกวันเองกับมือ
เออ
แล้วก็เพลงนี้เรียกได้ว่า จริงๆก็ลงแรงลงใจทุกเพลง แต่เพลงนี้จะเป็นพิเศษในด้านความแสบ ไม่รู้จะแสบขนาดไหน จะดื้อขนาดไหนก็รอติดตามนะคะ
โอเคครับขอบคุณคร
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ั บ อินเสิร์ตหน่อยครับ